ภายในครึ่งวิครับ รู้เรื่อง วันนี้มาลองกันเลยนะครับ ขุดดินกับเจ้าสว่าน หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตรตัวนี้จาก ROWEL นะครับ DBD หนึ่งหกศูนย์ ให้แรงบิดสูงสุดมาถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตรนะครับ เราใส่ดอกเจาะดินแบบนี้ไว้แล้วนะครับผม มาดูกันว่าจะเจาะดินแล้วหรือเปล่า วันนี้มาลองให้ดูกันเลยครับ อันนี้เป็นดินนิ่มนะครับ เพียงครึ่งวิก็สุดดอกแล้วนะครับ ด้วยแรงบิด หนึ่งร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ดินตรงนี้ค่อนข้างมีความแข็งพอสมควรเลยนะครับ แต่ก็ใช้เวลาเพียงไม่นานนะครับ ก็เข้าเป็นหลุมลึก
ถ้าต้องการขุดหลุมที่มีขนาดเล็ก ลงเสาเล็กๆ ขุดหลุมปลูกต้นไม้ เพาะเมล็ดหรืองาน DIY ต่างๆ ก็สามารถใช้งานแบบสบายๆ กับเจ้า ROWEL DBD หนึ่งหกศูนย์ ตัวนี้เลยนะครับ